ครับผมกับโชว์สุดพิเศษชุดนี้นะครับในรอบของ Evening Gown ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับคุณโอโอลาลิกขุนสิทธิ์ครับและน้องๆทุกคนนะครับทำได้ดีมากๆในรอบของชุดราตรีถูกใจหมายเลขไหนกันบ้างถ้าถูกใจขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับ และตอนนี้ครับ เพื่อเบรกความตื่นเต้นไว้สักครู่หนึ่งนะครับก่อนจะประกาศ Top 10 Miss and Mrs. Tourism Thailand 2025 ผมขอประกาศรางวัลพิเศษในค่ำคืนนี้กันก่อนเลย ซึ่งรางวัลพิเศษนะครับมีหลากหลายรางวัลเลยเริ่มกันที่รางวัลแรกก่อนเลยนะครับรอบนี้คือรอบชุดราตรีรางวัลพิเศษรางวัลแรกคือชุดราตรียอดเยี่ยมครับหรือว่า Best Evening Gown และเจ้าของตำแหน่ง Best Evening Gown ได้แก่หมายเลข อะไรครับ Best Evening Gown MTT 05 ครับพิมพ์ณภัทรเจริญธนรุตครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับโอกาสนี้ขอเชิญคุณสุภาวดีทัพมาลัยกรรมการมูลนิธิกล้าธรรมขึ้นมอบรางวัลบนเวทีครับ นี่คือรางวัลพิเศษรางวัลแรกของเราในค่ำคืนนี้นะครับกับการประกวดรอบ final Miss and Mrs. Tourism Thailand 2025 ครับและนี่คือเจ้าของตำแหน่ง Best Evening Gown MTT 05 ครับ ยินดีกับพิมพ์ณภัทรด้วยนะครับและขอบคุณด้วยสำหรับคุณสุภาวดีครับและต่อกันเลยนะครับสำหรับรางวัลพิเศษ รางวัลต่อไปกับเจ้าของตำแหน่ง ขวัญใจช่างภาพหรือว่า Miss Photogenic คุณว่าหมายเลขอะไรครับ และเจ้าของตำแหน่ง Miss Photogenic ได้แก่หมายเลข MTT 01 กาลเกตครับ แล้วการนี้ครับขอเชิญดร.ภูวษาครับ CEO My Wellness Center ขึ้นบนเวทีครับ ยินดีกับกาลเกตด้วยนะครับกับ Miss Photogenic ครับ และขอบคุณดร.ภูวษาด้วยนะครับ และนี่คือ Miss Photogenic MTT 01 กาลเกตครับ และต่อกันเลยนะครับสำหรับรางวัลพิเศษรางวัลต่อไปกับรางวัล Miss Congeniality ครับ หรือว่านางงามมิตรภาพ ขอเชิญกาลเกตด้านหลังได้เลยนะครับ สวยงามมากๆ และเจ้าของตำแหน่ง Miss Congeniality ได้แก่หมายเลข MTT 03 ปัณรัตน์ครับ แล้วโอกาสนี้ครับขอเชิญคุณภาพิมล Founder and CEO IDL Hospital ขึ้นมอบตำแหน่งบนเวทีครับ เป็นนางงามที่เพื่อนๆรักมากที่สุดนะครับ อยู่ในกองเนี่ยเพื่อนๆโหวตให้เยอะมากๆกับตำแหน่งนี้ ขอบคุณด้วยสำหรับคุณภาพิมลนะครับ และก็ยินดีด้วยสำหรับ MTT 03 ปัณรัตน์กับ Miss Congeniality ครับ ยินดีด้วยครับ และต่อกันเลยนะครับกับรางวัลพิเศษรางวัลต่อไปกับรางวัลชากิล่าควีนและเจ้าของตำแหน่งชากิล่าควีนได้แก่หมายเลข MTT 20 ไประยาครับ แล้วโอกาสนี้ครับขอเชิญคุณหมอกี้นะครับ อังคณางชากิล่าบำรุงสอนครับ National Director of Miss and Mrs. Tourism Thailand 2025 ขึ้นมอบตำแหน่งบนเวทีครับ และเจ้าของแบรนด์ชากิล่าสกินแคร์นี่คือตำแหน่งชากิล่าควีนในการประกวด Miss and Mrs. Tourism Thailand 2025 ครับ ยินดีกับไประยาด้วยนะครับกับ MTT 20 ครับกองเชียร์เยอะจริงๆคนนี้ ขอบคุณพี่หมอกี้ด้วยครับ และต่อกันเลยนะครับกับรางวัลพิเศษรางวัลต่อไปกับรางวัล Social Media Queen ได้แก่หมายเลข Social Media Queen ได้แก่ MTT 15 สุรจนาครับ แล้วการนี้ครับขอเชิญคุณชยานิกนะครับ Founder CEO Deep Love Wedding มอบรางวัลบนเวทีครับ ยินดีกับ MTT 15 ด้วยนะครับ และนี่คือตำแหน่ง Social Media Queen ขอบคุณคุณชยานิดด้วยครับ และต่อกันเลยนะครับกับรางวัลพิเศษรางวัลต่อไปนะครับกับรางวัล Ambassador Miss Tourism Thailand ได้แก่หมายเลข จะไม่แบ่งหมายเลขอื่นเลยใช่ไหมครับ และเจ้าของตำแหน่ง Ambassador Miss Tourism Thailand ได้แก่ MTT 16 ครับ ว่าที่ดรเมปารวีครับ และโอกาสนี้ครับขอเชิญคุณอสิตาครับผม Owner อสิตา Eco Resort ขึ้นมอบตำแหน่งบนเวทีครับ เป็นคุณแม่คนเก่งอีกหนึ่งคนนะครับ ใครจำได้บ้างว่าเธอมีน้องกี่คนแล้ว มีที่บ้าน2คน และในท้องอีก1คนเนาะตอนนี้ 8 เดือนแล้วนะครับ ส่งกำลังใจให้กับคุณแม่ด้วยกับว่าที่ด็อกเตอร์คนเก่งของเราครับ กับ Ambassador Miss Tourism Thailand ครับ ขอบคุณคุณอสิตาด้วยครับ และต่อกันเลยนะครับ และต่อกันด้วยนะครับตำแหน่งต่อไปเลยนะครับกับตำแหน่ง Ambassador Ambassador Mrs. Tourism Thailand อีกหนึ่งคนนะครับ ได้แก่หมายเลข MTT 18 เชอพัฒน์ครับ แล้วการนี้ครับขอเชิญคุณมาร์คทาวิน พีเซียวตงขึ้นมอบตำแหน่งบนเวทีครับ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับสำหรับ MTT 16 นะครับกับว่าที่ด็อกเตอร์เมพาวีนะครับผมเป็น Mrs. นะครับกับ Ambassador Mrs. Tourism Thailand เช่นเดียวกัน มีตำแหน่งนี้ 2 คนด้วยกันนะครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ และตอนนี้ครับ ความตื่นเต้นจะทวีคูณ